หม่ำ จ๊กมกเผยไม่คุยกับลูกนานนับเดือนเอ็มเขียนจดหมายหวังให้พ่อเข้าใจหม่ำ จ๊กมกควงเอ็มบุษราคัมลูกสาวเปิดใจในรายการตีสิบเดย์โดยตอนหนึ่งได้เล่าย้อนเหตุการณ์ลูกสาวโดดเรียนไปดูหนังกับเพื่อนเอ็มเผยกำลังอยู่ในโรงหนังพ่อโทรมาระเบิดลงกลับบ้านไปพ่อไม่ตีลงโทษให้คัดลายมือเหมือนเด็กเอ็มอยู่ม ห้าแล้วเลยเขียนจดหมายระบายความในใจกะทำให้พ่อเข้าใจเพราะพ่อก็เคยเป็นวัยรุ่นเอ็มแค่คิดว่าเป็นรสชาติหนึ่งของชีวิตแต่ไม่เลยพ่อก็มองมุมของพ่อหม่ำกล่าวว่าเราคิดว่ามีครั้งแรกก็ต้องมีครั้งที่สองหัวอกพ่อลูกผู้หญิงโดดเรียนกับใครไปกับเพื่อนผู้หญิงหรือผู้ชายด้านเอ็มเผยว่าพ่อมองว่าเราเชื่อฟังครูได้แต่ทำไมไม่เชื่อฟังพ่อแต่เราก็คิดมุมของเราตอนนั้นเป็นวัยรุ่นเอาความคิดเราเป็นที่ตั้งก็งัดกันเลยไม่คุยกันถามว่าไม่คุยกันเป็นเดือนเอ็มกล่าวว่าไม่คุยกันเลี่ยงกันเราเหมือนกันเวลาโกรธโมโหจะไม่ระเบิดอารมณ์ใส่กันจะเงียบโดยหม่ำยอมรับว่าคุยกันแล้วกลัวจะหนักกว่าเดิมเราทำงานกลับมาก็เข้าห้องส่วนเอ็มบอกด้วยว่าเงียบทั้งคู่จนคนที่อึดอัดคือแม่พยายามเป็นกาวใจจนท้อถามว่ายอมคุยกันเพราะอะไรเอ็มเล่าว่ามีรายการมาติดต่อให้พ่อไปไดรฟ์กอล์ฟสอนลูกสาวเอ็มไม่อยากไปแต่ด้วยเวลาเหมาะเจาะเหมือนพรหมลิขิตว่าจะต้องคุยกันแล้วเราเลยสวมวิญญาณนักแสดงคุยกันเราเลยตามเลยไปเลยแล้วไม่พูดเรื่องนี้ขึ้นมาอีกเลยกลัวเสียฟอร์มทั้งคู่หม่ำยอมรับว่าจริงๆอยากคุยกับลูกแต่ไปคุยก่อนก็จะหาว่าใจอ่อนเราพ่อเว้ยเอ็มยังเผยเหตุการณ์ตอนกลับมาจากเมืองนอกเหลิงมากเหลิงว่าพ่อเรารวยมีเงินเราอยากมีเพื่อนไฮโซอยากอยู่ในกลุ่มนั้นบ้างพยายามเป็นสิ่งที่เราไม่ได้เป็นใช้เงินไปกินกับเพื่อนซื้อของทำโน่นทำนี่รูดเข้าไปกดเงินสดมาใช้ตอนนั้นทำงานโรงลาบร้านอาหารพ่อทำด้วยเที่ยวด้วยตื่นเที่ยงเที่ยวกว่าจะกลับก็เช้าแล้ววนลูปเรื่อยๆบอกเพื่อนวันนี้ไม่ไปไม่มีเงินไม่มีใครเชื่อเฮ้ยลูกหม่ำไม่มีเงินได้ไงมาเหอะหม่ำกล่าวว่าพ่อบอกแล้วก็ไม่ฟังผมพูดสั้นๆเลยวันหนึ่งที่เอ็มมีครอบครัวเอ็มจะนึกถึงเงินเหล่านี้ถามว่าพ่อจะต้องไปจ่ายหนี้ให้บอกพ่อว่าไงเอ็มเล่าว่าโทรไปหาผู้จัดการพ่อมีเรื่องเด่นจะคุยกับป้าป๋าบอกพ่อเอ็มติดบัตรเครดิตสี่แสนกว่าบาทพ่อช่วยจ่ายให้ก่อนได้ไหมเอ็มจะไม่ใช้ตังค์แบบนี้อีกแล้วพ่อก็บอกเออเออเดี๋ยวโอนให้แค่นี้จบก่อนจะวางสายพ่อพูดว่าเดี๋ยวเรามีเรื่องต้องคุยกันต้องโดนด่าแน่เงินโอนมาใช้หนี้หมดหลังจากนี้ใช้เงินเป็นแล้วพ่อก็ยังไม่ด่าอยู่จนเป็นปีอยู่ด้วยความระแวงพ่อไม่ด่าสักทีอยากกราบเท้าพ่อช่วยด่าเถอะจนบัดนี้ยังไม่ได้ยินคำด่านั้นเลยด้านหม่ำบอกว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรกับคนที่พลาดไปแล้วเขาได้รู้แล้วว่าเงินสี่แสนเป็นเงินมหาศาลแค่ไหนถ้าคนวัย ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ คิดไม่เป็นอยากเกิดเป็นคนดีกว่าเขาคิดได้แล้วทำไมพ่อไม่ด่าเขารู้สึกผิดแล้วถามเรื่องน้อยใจลูกบ้างไหมหม่ำกล่าวว่าน้อยใจลูกเป็นเรื่องปกติถ้าลูกไม่ฟังยิ่งตอนกลับจากเมืองนอกนั่งคิดเรื่องลูกทุกวันจนเครียดเขาเที่ยวทุกวันไม่รู้จะทำยังไง เลยเลือกจะไม่พูดเลือกที่จะไม่ด่า ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ